เฮ้ยโยสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ดูเงียบเหงานะอยู่ผมโบ๊ทอยู่กับเฟิร์สแล้วก็อยู่กับเติ้ลวันนี้เติ้ลเข้าไม่ได้เพราะคอมเติ้ลไม่ไหวนั่นเองครับผม
ครับผม
แล้วก็เสียใจด้วย
มาครับเราเริ่มซีรีส์แล้วครับเราตัดไม้ครับ
อ่านะฮะก็วันนี้นะครับ
เดี๋ยวพี่ไม่ไม่แก้ให้ผมกันเหรอ
อ่ะ ก็ปล่อยปล่อยเองแหละ <laughs> ก็วันนี้ครับผมผมเนี่ยเวลออกกันมาเหลือสองร้อยสี่ตัวแล้วนะก็ใกล้ใกล้แล้วนะฮะใกล้แล้ว
<laughs>
นะครับ ก็นะครับ อยากจะบอกเลยใครผมเพิ่งได้ออกช่องสามเอ่อช่องยี่สิบไปนะครับใครได้ดูบ้างนะครับผม ก็ไปหาดูได้นะครับไปหาดูได้เลย เฮ้ยนกลูกนี้แปลกๆอ๋อ พี เอ็ม โอเค ก็เดี๋ยวจะมีออกช่องบี
เฮ้ย
บี ที วี แล้วก็มีออกช่องสาม Family อีกครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันเซดอนนี่นะเฟิร์ส
ฆ่าทิ้งแม่งไง
ฆ่าทิ้งเลยเฟิร์ส
<laughs>
บนมีอีวากสีดำป่ะ
เรียบร้อยมันตายแล้วพี่
อีวากหมุนอยู่ข้างบนอ่ะเฟิร์ส อ่า แล้วก็รอรอนะครับรอตอนนี้เฟิร์สจะบริจาคการ์ดจอให้เติ้ลนะครับทุกคนก็รออีกไม่นานนะครับ
ฮะ ใจเย็น
อ๋อให้ฟรีให้ฟรีใช่ไหมโอ้
ใจเย็น
ดีมากเลย
ไม่ขายต่อขายต่อ
อ๋อคิดว่าให้ฟรี
พูดซะดิบดีเลยโหบริจาค
เฟิร์สเฟิร์สนี่ให้ฟรีไปเลยเฟิร์สโอ้โหให้ฟรีไปเลยซีเรียส
ไม่เอาไม่ใช่ของผม เพื่อนผมอุตส่าห์เสียค่าส่งมาให้
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียค่าส่งให้ก็ได้เอาค่าส่งไปเอากระจ้ามา
อ๋อ
ไม่
โอ้โหแม่งป่าไม่ติดวะ พี่ไม่ค่อยชอบโปเกมอนตัว
บอกแล้วเติ้ล เติ้ล บอกแล้วเห็นคลิปที่ส่งมาในกลุ่มมาล่ะนั่นแหละไปทำแบบนั้นซะ
อ่ะ อ่า
ทำยังไงวะทำอะไรวะ
ออนไอเล่น onboard อะพี่แต่ว่าสามารถเล่นพวก จี ที เอ V แบบ อันอัลต้าได้อะ
อ๋อแปดพันนะนะ
เออ
อ๋อมันก็แต่มันก็ไม่ได้ว่าทำให้แรงเล่นเกมแรงๆในอนาคตได้เดี๋ยว จี ที เอ วี มันก็ปรับกราฟิกลงแล้วเหมือนกัน
อืมมันเล่น Battlefield หนึ่งอะไรพวกนั้นได้ด้วยไงผมเลยนะเอามาให้ดู
แต่มันเล่นได้มันมันเล่นได้แค่สามสิบ เอฟ พี เอส
อืมใช่ใช่ใช่
เล่นได้แค่สามสิบอยู่วิ่งแต่แต่วิ่งอยู่ที่ยี่สิบห้า เอฟ พี เอส พออัดอะไรเสร็จปั๊บอ่ะ ตกอยู่ที่สิบ เอฟ พี เอส เล่นได้แต่อัดไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
เล่นได้แบบหงุดหงิดอ่ะ อารมณ์นั้นอะเติ้ล
เอาไงงั้นไม่เอาดีกว่า
<laughs>
เออมันก็เหมือน
แต่เดี๋ยว
ไม่สุดท้ายมึงก็เอามาใส่การ์ดจออยู่ดีอะแค่ว่ามันงบงบมันถูกเฉย
มันแค่แบบ ก็เอาเอาง่ายๆเติ้ลก็แค่ ก็แค่ให้ดีใจว่าเล่นเกมได้แต่แค่อัดไม่ได้ เล่นเกมแบบไม่ได้ลื่นด้วยนะ
นั่นสิ ซื้อมาทำไม
<laughs>
ไม่ได้ลื่นด้วยนะสามสิบ เอฟ พี เอส ไม่ลื่นนะเว้ย ไม่ลื่นนะ
ฮะ ลื่นลื่นแล้วหกล้มไหมพี่
เฟิร์สเฟิร์สต่อเราคุยกันเฟิร์ส
ไป ผมว่ามุกผมยังดีกว่าเยอะเลย <laughs>
นี่เขาเข้าเรื่องสาระกันนะเนี่ยสาระนะเนี่ย เออ
สาระสาระกับไม่มีสาระต่างกันยังไงพี่
สาระคือคนที่แบบพี่ไม่มีสาระคือคนที่แบบเต้ย แบบเติ้ล
อ๋อ
อ่าเยี่ยม
นะ
อ๋อเฟิร์สเฟิร์สด้วยป่ะ
ถูกใจเลยคำนี้โอ้โห
ไม่เฟิร์สเฟิร์สเป็นคนมีสาระเฟิร์สเป็นคนมีสาระ
อืมถูกใจเข้าไปใหญ่
สาระเลว
ไม่
เลย
ไม่มีสาระไม่มีสาระไม่เปิดประเด็นคอมแปดพันทำไมล่ะ เออ
เห็นเปล่าเห็นเปล่า
เออเออเออ
เติ้ลนี่ไม่รู้เรื่องเลยโอ้โห
เต้น เหมือนเดินลุมอ่ะ
<laughs> ตั้งแต่ในเฟซเลย <laughs> ไอ้เติ้ลนี่เด็กคิวโมย
เออ
เนี่ยอืมเฟิร์สอย่า
เติ้ล เติ้ลก็เติ้ลก็นะครับเป็นเพิ่งทำช่องใหม่นะครับไปกดติดตามเติ้ลได้นะครับลิงก์ใต้ description เลยนะครับก็เป็นคนที่เข้ามาอยู่กลุ่มเราใหม่ๆเลยนะครับก็ เอาง่ายเขาเรียกว่าเด็กเดินติดตูดพวกเรานะเฟิร์สนะ
สดสดสิงสิงครับ
นะเฟิร์สนะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเด็กเดินติดตูดพวกเรานะเฟิร์สนะ
<laughs> อุ้ยเกือบตายใช่ใช่
ตามงานนะเฟิร์สนะไอไอเนี่ยนะ
ใช่
พี่ผมไปไหนผมไปด้วยอ่ะเนี่ยแหละเติ้ลนะ <laughs> พี่ผมไปผมไปด้วยพี่พี่ไปบ้านมาบ้านนะผมไปด้วยพี่
<laughs> โดนนอนจนโดนอะไรอ่ะ <laughs> นอนจนโดนอ่ะพี่โบ๊ทใช่ป่ะ
นะ
นอนจนโดนอ่ะ
โดนอะไรวะ
โดนไล่ออกจากงาน
<laughs> ช่วงนั้นเต้นมันฝึกงานอยู่ครับผมเต้นมันฝึกงานผมรู้สึกผมรู้สึกผิดเลยเว้ยคือแบบ
โอ้ยใจเย็น
พี่โบ๊ทผมโดนไล่ออกจากงานอ่ะทำไมอ่ะผมหยุดงานเยอะเกินไป
<laughs>
ตายแล้วเหมือนเราพาน้องเสียจริงๆไม่ใช่นะอยู่ที่ตัวนะครับอยู่ที่ตัว
ใช่
เติ้ลมันทำตัวเองคือเราปลุกแล้วเราอะไรแล้วแต่เติ้ลไม่ยอมกลับครับ เออพี่ผมขอนอนต่อครับพอตื่นมาอีกทีนึงก็เที่ยงคืนกว่า
ครับ
ถามได้อยู่กันอยู่กันเอาง่ายๆมันเป็นวันปีใหม่ที่พวกผมหยุดกันแต่เติ้ลที่แต่แต่เติ้ลไม่หยุดมันเป็นวันที่ ที่ทำงานเติ้ลไม่หยุดแต่เป็นวันที่พวกผมได้หยุดกันเติ้ลมันก็เลยแบบนั่นอะ
ใช่
เติ้ลมันเลยแบบ เฮ้ยทำไมไม่ได้หยุด
ยาวไปยาวไป
เออทำไมไม่ได้หยุดวะทำไมแบบ ทำไมไม่หยุดอยู่คนเดียวอะอะไรเงี้ย
หยุดเองแม่งเลย <laughs>
เออหยุดแม่งเลย <laughs>
นี่แหละครับ ก็เลยทำให้เติ้ลโดน
บินครับ
เขาต้อง retire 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 ออกจากงาน มันจะได้เรียกแบบสุภาพหน่อยไงไม่ไม่ไม่โดนไล่เออ เออโหเรารู้สึกแย่เลยเนี่ย ก็วันที่อยู่วันปีใหม่ก็มีป้องมีนัดมีเฟิร์สมีเติ้ล มี มีใครวะ
แจม
ไอ้แกมมีไอซ์นะฮะอยู่บ้านผมสิบกว่าวันครับ
เดี๋ยวไอไอไอไม่ได้มา
ไอไม่ได้มาใช่ไอไม่ได้มา
ไอ้ไม่ได้มา มาตอนซี ที เอส
ใช่ ไอ้นิฟไอ้นิฟไม่มาเลยนิฟมาวันเดียวแล้วก็ไป เงี้ยฮะ ทุกวันที่ถามเนี่ยมันมีเวลาว่างเล่นกับพวกเราหรือเปล่า นะครับ <laughs> เผาให้หมดอ่ะดูดิวันเนี้ย <laughs> เฟิร์สเราเผาไอ้ป้องกันเดี๋ยวเผาเรื่องอะไรเดี๋ยวเฟิร์ส
ไม่รู้อะพี่ผมผมไม่ค่อยอยากเผา
โอ้โห
<laughs>
ป้องนี่แย่นะทุกคนนะครับ ทำคอมแรงนะฮะไปซุกตัวเล่นเกมคนเดียวครับตอนนี้
ไม่มีเน็ตพี่ใจเย็น
<laughs>
เน็ตกากเน็ตกาก
แม่งแบบวันนั้นวันนั้นป้องบอกว่าพี่โบ๊ทโทรหาเฟิร์สก่อนใช่ป่ะแล้วก็โทรมาหาไอ้นิฟมันโทรหาพี่แล้วพี่โทรหามันไม่ติดเว้ย แล้วเฟิร์สบอกว่าอะไรเฟิร์สโทรมาบอกว่าอะไรนะป้องอยู่นี่ใช่ป่ะ
ใช่
อ่าอยู่เซ็นทรัลเวิลด์พี่อยู่ไหนพี่อยู่อนุสาวรีย์ สักพักพี่โบ๊ทผมไปหาพี่นะผมไปนอนบ้านด้วยคือแบบ มึงจะนอนบ้านมึง
ไม่พี่ป้องคุยกับผมแล้วว่าเดี๋ยวว่าจะไปนอนบ้านพี่โบ๊ท
ไม่แต่มันไม่มันไม่บอกพี่ตั้งแต่เช้าไงมันมาบอกพี่ตอนที่แบบตอนแบบสี่ห้าทุ่มอ่ะ
เออ
คือแบบ ป้องมึงบอกพี่เร็วกว่านี้ไหมเสร็จปั๊บก็ไปนู่นไปนี่กันกลับบ้านตีสี่ครับ อืมกลับบ้านตีสี่ไปหาเดอะมิวด้วยไปนู่นไปนี่ด้วย กลับบ้านตีสี่ กลับบ้านมาถึงคลองเตยนะครับ ก็แวะกินโจ๊กกันก่อนกินข้าวต้มตรงโอ้พี่ผมอยากกิน ไอ้นี่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ ที่มันเย็นตาโฟไม่ใช่เย็นตาโฟที่มันรวมๆอ่ะอะไรนะเกาเหลา
รวมมิตร <laughs> รวมมิตร
เออเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สรอบหน้ามาอยู่ที่ไปกินเกาเหลาเฟิร์ส เด็ดเด็ด เด็ดที่บอกเลย
เดี๋ยว
เกาหลังเหรอพี่เกาหลัง
เกาเหลาเกาเหลาตรงตรงตรงสี่แยกคลองเตยอยู่พี่พาไปกิน
เออพี่
อ๋อ
ยอด
รู้สึกเหมือนแบบ
ข้าวแล้ว
หมาไม่แดก
ข้าวแล้ว
ไม่มีไอเติ้ลจะดีกว่าเยอะเลย
ข้าว ข้าวข้าวร้อนๆเนี่ยโอ้โหหมูกรอบเนี่ย
<laughs> พี่
เดี๋ยวมานะพี่ครึ่งชั่วโมงเนี่ยกินข้าวก่อน <laughs> พูดพูดซะหิวเลย
ไอ้เติ้ลมาเติ้ลนั่งนั่งรถไปพี่ออกใครสิฮะ
พี่ พี่ผมหิว
หิวมากเลย
ไอ้พี่เนี่ยพูดถึงในฝนหยุดพี่ออกไปกินแล้ว
นั่นไง
แคสเซ็ตไปเลย
เฮ้ย จับ จับอีกจับแล้วจับอีก
ตัวอะไร
ทิรานิต้า
เฮ้ยจับยากจังวะผมจะฆ่าทิ้งนะครับ ฆ่าทิ้ง
เดินมาเจอทิรานิต้า
โอ้ย โอ้โดนบล็อกท่า โดนบล็อกท่าครับ คือบังคับให้เปลี่ยนโอ้โห ตัวนี้จะดีไปไหนโดนบล็อกท่าบล็อกอ่ะ อือหือ คือใช้กรงเล็บมังกรก็หมดแล้วนะใช้ท่า dark แม่งเลย dark ก็ตีไม่เข้าเพราะมันเป็นท่า dark ครับผมมังกรผมตายครับ ท่าพิษก็ไม่มี dark ต้องเจอน้ำ
พี่บอลผมหมด
เจอ fighting fighting fighting
เฮ้ยทิรานิต้าอย่าเพิ่งลงไฟดิใจเย็น เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาเออขึ้นมา
เฮ้ย นั่นมันคาร์บิคอนนี่ว่า
ฆ่าทิ้งแม่งเลยบอลหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดดโดดโดดข้ามแล้วเห็นอะไรอยู่
เอาเอา
เติ้ลเงียบเลยเว้ยเติ้ลโดนแบบ โดนเมินที
เปล่าหิว
ไอ้เติ้ลกินวะเติ้ลกินเปล่า
ฆ่าทิ้งแม่ง
นะ
เกาเหลาเกาเหลา
เลยฆ่าทิ้งแม่งเลย
เกาหลัง
เกาเหลาเกาเหลาข้าวเกาเหลาร้อน
ผมบอกแล้วพี่ไม่มีมันมันจะดีกว่าเยอะ
อืม
ๆโรยหมูกรอบ
อือหือ
พี่ทำให้ผมอยากไปกินในนั่นเลย ไอ
อะไร
ร้านข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นอะ
โอ้นี่พาไปกินนี่ก็นี่เลย
ไปแข่งสองกิโล
เกาเหลา เกาเหลามีนะพี่เคยไปอยู่ แต่พี่กินจานเล็กกันจานเล็กจานละสี่ร้อยมั้ง ใช่นั่นแหละครับ
มันได้เยอะใช่ไหม
อืมสี่ร้อย
ก็ไม่เยอะไม่เยอะเหมือนร้านตามห้างแหละไม่เยอะหรอก
อ๋อแต่อยากไปแข่งไอ้สองสองกิโล
ต้องกินให้หมดนะ
กินให้เสร็จภายในหนึ่งชั่วโมงพี่
จานละสองพันนะสองสามพันมั้งรู้สึก
โอ้ยหนึ่งชั่วโมงชิวๆข้าวสองกิโลอะ
แต่ ไปเว้ย ข้าวสองกิโลมึงคิดดูเฟิร์สมึงกินไม่ถึงสองกิโลหรอก
ผมย่อยไวอยู่แล้วสำหรับผมอะ
คน คนเรากินจริงๆนะเว้ยเอาตรงๆกินไม่ถึงสองกิโลหรอก พูดเอาหมูกระทะเฟิร์สจะกินไม่ถึงสองกิโลเลย
พี่
เดี๋ยวนี้
พี่บอกว่าผมกินไม่ถึงสองกิโล
บุฟเฟ่ต์พี่
แต่พี่ดูด้วยว่าผมกินทันพวกพี่หรือเปล่า
เฮ้ยจริงๆเฟิร์สกินไม่ถึงสองกิโลหรอก
ผมกินพอผมพอผมถึงเวลาที่แบบผมเริ่มกินได้ปุ๊บ พี่พวกพี่กินกันอิ่มเรียบร้อย
ไปลองวะล่ะ สองพัน
ไม่มีเงิน เรามีเงินก่อน เผื่อไว้เผื่อไว้เอาเงินไปเผื่อไว้
ขายคอมทิ้งไงเฟิร์สขายคอมทิ้ง
เออ ไปกินไปกินเฟิร์สไปกินแล้วบอกเดี๋ยวพี่ช่วยออกพันหนึ่ง
เด็ดโคตรใจ
เดี๋ยวพี่ก็แบ่งเลยแล้วเอากินได้หมดเราก็แบ่งแบ่งครึ่งกัน
มันแบ่งได้อะมันแบ่งไม่ได้ไม่อยากกินคนเดียวไม่เหรอ
ไอ้เติ้ล ก็หมายถึงว่ากินไม่ตามทันเวลาก็แบ่งถ้วยกันได้แบ่งกินด้วยกันได้
อ๋อ
อืม
เฮ้ยพี่เหมือนผมจะเจอดงของที่ลาลิต้าว่ะเพราะว่าผมเนี่ยผมเจอลาวิต้าสองตัวเลย
พอพี่ เอ่อ พี่ก็พอพี่ไม่เคยใครแม่งกินหมดไปดูในร้านกินหมดกันไม่กี่คนเนี่ย
ล่างล่าง อืมคนกินหมดน้อยนะแต่ว่ามันมี
มันอยู่มันอยู่ทองทอง
มันมีคนกินหมดแบบโคตรไวเลยสามนาทีที่แข่งอ่ะโอ้โห
อืม มี มันมีอยู่ทองหล่อทองหล่อพร้อมพงษ์ลง บี ที เอส มาขวามือ เจอเลย
อ่ะอยู่แถวตรงนั้นพอดีเหรอ
ที่มัน ใช่พร้อมพงษ์
เพิ่งรู้เนี่ย
นั่นแหละ บี ที เอส พร้อมพงษ์
เฮ้ยผมเจอบอล
แกงกะหรี่ทองคำ
อ้าวไม่ได้บอล มันน่ากินอ่ะ
ใช่ใช่
พูดแล้วหิวเลยแต่ผมกินไม่ได้อะดิ
แต่อยากกินเกาเหลาเอ้ย
มันเป็นหมูกรอบอะพี่อย่าลืม
มึงก็สั่งแกงกะหรี่ไก่ดิเฟิร์ส
ก็ต้องลองดู เฮ้ยเจอร่างสอง
แกงกะหรี่เขามีไก่กับหมู
ฆ่าทิ้งแม่งไง
ตอนนี้นะครับฝนตกทุกประเทศนะครับก็ น้องๆที่อยู่ภาคใต้นะครับผม
ทั่วประเทศพี่ไม่ใช่ทุกประเทศ
ไม่ทั่วประเทศแหละแต่หมายถึงเราหมายถึงว่าน้องคนที่อยู่ภาคใต้ก็นะครับ ใครอยู่ภาคใต้หรือหรือภาคใต้ก็นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับผมนะก็ขอทุกคนนะครับ
สู้ๆฮะ
สู้ๆครับผม นะฮะพวกเราจะคอยเอาใจช่วยนะครับผม
เอ้ยตัวนี้บินได้ใช่ไหมพี่ ไอ้สี่ขาแมงมุมอะ เอ้ยบินได้จริงด้วยไปเราขี่ตัวนี้แหละ
ไอตัวที่มันรวมๆเหมือนเหมือนเทพที่ในลัคกี้บ็อกอะ
แมงมุมอะแมงมุมอะสี่ขา
อ่า เราชอบโดนน้องๆหมดบอกว่าพี่ไม่ใช่แมงมุมนะพี่
นั่นแหละเราจะเรียกมันแมงมุม
มันคือสไปเดอร์แมน
เรียกไอ้มดเอ็กก็ได้พี่มันมีเอ็กอยู่ตรงกลางตัว
พี่ชอบไปใช้นะตอนที่พี่เล่นในโปเกมอนเนี่ยโปเกมอน โปเกมอนสาม ดีอะ
โป โปเกมอนโปเกมอน
โปเกมอนโปเกมอนนั่นไงกูว่าละ
นั่นไง
มุกเดียวกันด้วย
<laughs>
บีบมะนาวข้างูนกูจะขายคาหมูอีมวยเยเวียวเงินกูเออ
เขาเรียกว่า จะดัก จะดักมันไงแต่ดันพร้อมไง
หิวเกาเหลาเนี่ยตรงๆ แต่หิวที่สุดคือพะแนงหมูมากกว่า
ผมหิวข้าวมากเลย
พี่อยากกินพะแนงหมูมากกว่าตอนนี้
ผมอยากออกไปหาข้าวกินมากเลยเนี่ย
มีอ่ะตอนเนี้ยฝนตกขนาดเนี้ยเฟิร์ส
ข้าวเซเว่นพี่
อืม
อยากกินพะแนงหมูจังเลย
เฮ้ยข้างล่างข้าวมีนี่หว่าเดี๋ยวทอดไข่กินดีกว่า
พี่ต้มไข่นะ
เดี๋ยวผมลงไปทอดไข่ครับไข่ไข่เจียวกิน
อยากกินพะแนงหมู พะแนงหมู โอเคสองร้อยสิบสองร้อยสิบจริงๆผมยอมตายแล้วผมกลับบ้านดีกว่าครับเวลแถวบ้านน่าจะเร็วกว่าเยอะเลย
เนาะทำไมพี่ไม่บอกผมตั้งแต่แรกว่าว่าผมยอมตายดีกว่า
เต้นเต้นเสียดายเต้นเข้ามาไม่ได้
เตินเสียใจ
ใจ
เข้าได้เข้าได้แต่มัน
เต้นนั้นทำผิดไปทุก
กระตุกมากเลย
ที ความรักไม่ตรงกับใจสักที ถ้าหากเต้นเป็นคนแบบนี้
น่าจะตายอีกสองวัน
อะไรของมันวะ
อะไรของมันวะ
เออเปิดพูดอะไรเปิดพูดอะไรเมื่อกี้
อะไรวะเติ้ลฮะ เติ้ลทำไรเติ้ลเป็นไรเติ้ลต้องการจะสื่ออะไร
ฮะ
ฮะ
อ่านอ่านมีพลังงานบางอย่างเฮ้ยเมื่อกี้ไม่ได้พูด ไม่ได้พูด
part นี้รู้สึก part นี้รู้สึกว่าเราสื่อสารไม่รู้เรื่องครับ
ดูดูภาพอย่างเดียวก็ได้ฮะ
น้องอยากเขาจะตัดตัวอะไรบอกนะครับผมนะครับบอกมาเลย
ใช่บอกมาเลยถ้าเกิดผมมีบอลผมจะจับให้แต่ผมไม่มีบอลนะดิบอลหมดแล้วเนี่ย
จับ จับพิตตี้
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
ตัวอะไรวะ
อ้าวอ่านชื่อดิ
S I G I L Y P H มันเป็นตัวคล้ายอันโนนอะมาดูดิ แต่มันไม่ใช่อันโนน
ไหนวะพี่ตัว ตรงไหนอะ
ที พี มาเลยได้พี่
อ๋อที่พี่ได้ครับทุกคน ไหน
ผมท้าสู้มันไว้อยู่เดี๋ยวมันดิ้น
ไหนวะ ไหนอะอ๋อ
ข้างหน้าผมอะข้างหน้าผม
มันเป็นตัวพลังจิต มีหาได้แต่หาได้ตามทะเลทรายมีมีมี
มีบอลปะ อ่ะจับให้มันจับมันให้ที
เยอะ จับเองเลย
อันหนึ่ง จับเลย
อ่ะจับเลยพี่ไม่อยากจะจับเอาไป
ไปบอลเต็มเลย
จับมือแล้วแล้วก็ไปด้วยกัน
จับมือไว้
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยร้องเพลงก็มั่วดูดิโอเติ้ลต้องการจะสื่ออะไรเติ้ล
<laughs>
เริ่มเป็นคนที่สื่อสื่อสารยากที่สุดแล้วครับทุกคน
<laughs> เอฟ สาม ดี
เอฟ สาม ดี เติ้ลกุญแจรถพี่อยู่ไหนอยู่นี่
อยู่นี่
ปวดหัวเลย
อ้าวกุญแจรถพี่ปลดสองอันไง
บอกเลยผมนี่ปวดหัวเลย มันก็ถูกของมันแหละ แต่พี่ถามว่ากุญแจรถตุ๊กตาของพี่อะที่พี่แขวนตุ๊กตามันอยู่ไหน อยู่นี่ แต่พวกเราก็ออกจากห้องออกจากห้องหอยป้องอย่างดีเลย เออกุญแจพี่อะเติ้ลนี่พี่คนละอันเลยบ้าเลย
ใช่
ใช่ด้วยนะใช่ด้วยนะ
พี่โบ๊ทจะทำผมกลับบ้านช้า
ทำไม
พวกพี่โบ๊ทไปรื้อห้องพี่ป้องไว้ผมก็เลยต้องไปช่วยห้องไปช่วยจัดห้อง
ไม่เกี่ยวเลย ป้องไม่เก็บเอง
โหไม่ใช่น้อย
โอ้มึงถามดิพวกมึงมาบ้านพี่อ่ะ
อ่า
พวกมึงเยอะกับบ้านเยอะกว่าหอยป้องอีก
อะไรเฟิร์สไปไปเก็บ
ๆเฮ้ยไปบ้านพี่มันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่
ไม่ค่อยมีอะไรไปมึงมาถามจริงมาวันแรกๆไม่
ไม่ค่อยได้รื้อ
มาวันแรกๆแทบไม่รกเลย ไม่มีคำว่ารกเลย
คน
พอพวกมึงมากันเข้าเยอะทุกวันทุกวัน
แหม พูด แหมแหมพี่พูดได้เนาะพวกผมไปช่วยจัดไอ้ที่ผมกับพี่ป้องไปช่วยจัดห้องอ่ะผ่านไปห้านาทีรกเหมือนเดิมเลย
ไม่หมายถึงไอ้นี่ไงหมายถึงว่าปกติมันไม่ไม่ไม่รกไงพวกมึงมาแบบไอ้เหี้ยต้องเอาที่นอนลงมาให้ต้องเอานู่นเอานี่มาให้กลายเป็นมามา บ้านผมรกครับ
ทางบ้านมีแต่ผ้าห่มครับ
กลัว กลัวน้องไม่มีห่มผ้าห่มหนาๆห้าผืน
สุดท้ายก็ไม่พอ
ไม่พอ
แย่งกันไปแย่งกันมา
บอกให้จองแล้วตั้งแต่แรกแม่งไม่จองไว้แบบของใครของมันให้จำไว้
เฮ้ยผมจองแล้วโดนแย่งอยู่ดี
ไม่จองจองแล้ว
ของพี่สีม่วง
สุดท้ายแม่งก็หยิบใครของใครของมัน
ไม่พี่พี่
ไอ้ป้องก็ชอบเอาสีม่วงพี่ไปห่มไอ้ป้องอ่ะ
พี่ต้องพูดงี้พี่คือตอนแรกอะต่างคนต่างจองไว้พี่แต่สักพักหนึ่งมันมีคนมาเพิ่มไงพี่
ไม่ไม่ใช่มันจะมีคนแบบมันจะมี
มันไอการจองมันก็เลยแบบไร้ประโยชน์เลย
มันมันจะมีคนแบบมันจะมีคนแบบชอบแบบมั่วผ้าห่มชิ้นหนึ่งปั๊บมั่วชิ้นหนึ่งปั๊บแม่งมั่วหมดเลย
อ๋อผมเองเนี่ยคนนั้นน่ะที่พูดถึงเนี่ย
เพราะ ใครที่สุดไม่มั่วหรือว่าไอ้นัทไอ้นัทไม่มั่วเลย
พี่นัทในนอนคนแรกไง
ผ้าห่มมันผืนบาง ผืนบางๆผืนเดียว
<laughs> ยึดคนแรกเลยไงไปถึง
อยู่ได้ไงก็ไม่รู้
ผืนบางๆผืนเดียวเลย
สิบสิบกว่าวันที่มาผ่านมานี้แบบอืม
แม่งผืนเดียว
คนเดียวเลย
ผืนเดียว
แล้วเป็นผืนที่บางมากด้วยนะ
อยู่ได้ทั้งชาติ
ผืนบางจริงนะแต่เราก็ไม่ห่มหนาไง
ผมอยู่ไม่ได้เลยบอกเลย
คนก็คน คนจะคนแต่แม่ผมผมผมหนาพี่รู้สึกว่ามันมันนอนสบายมันนอนสบายมากกว่าพี่เลยชอบผืนหนา
ผมก็ชอบผืนหนา
อารมณ์เหมือน
อ่า
อารมณ์เหมือนห่มผ้าห่มหนาๆเหมือนได้กอดเหมือน
ๆผมเป็นคนหนาวง่ายด้วยเหรอพี่เพราะว่าผืนบางๆอ่ะมันเอาไม่อยู่ สำหรับผมอะ
นี่ถามทุกคนดีกว่าว่าทุกคนชอบผ้าห่มผืนผืนแบบหนาหรือบางเวลานอนผมชอบผืนหนาๆตรงที่มันเหมือนได้กอดใครสักคนเว้ยความรู้สึก
ผมไม่ชอบผ้าห่มครับผมเอาคนมาก่อนเลยครับ
เวลาไปนอนเวลาไปบ้านพี่
ตบมุกหน่อยไหมตบมุกหน่อยไหม
พี่โบ๊ทเวลามันไปบ้านพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทห้ามให้ผ้าห่มมันนะ
สตัน เออจะไม่ให้มัน
ใช่ฮะ
ไม่ให้มันมันก็ยึดอยู่ไม่ให้มันมันก็ยึดไม่ให้มันมันก็ยึดของพวกเราอยู่ดีอะเฟิร์ส
แล้วก็เอาเอา เอาเอาไอ้ข้าวสวยไปเอาข้าวสวยไปให้มันกอด
เฟิร์ส
เอาเอาคนสิเอาผู้หญิงสิ
เอาข้าวสวยเป็นผู้
เฟิร์ส
ไม่เอาหมา
หญิงไง
เฟิร์สเฟิร์ส
<laughs> ข้าวสวยผู้หญิงไง
เฟิร์สไม่ให้มันพี่ว่ามันก็แย่งพวกเราห่มอยู่ดีอะ
พี่ก็เก็บไว้เลยแบบพอถึงเวลาปุ๊บจะเอาทีนึงก็ค่อยแบบต่างคนต่างไปอะเออ
หักคอแม่ง หักคอแม่งเลย
ต่างคนต่างไปเอา
ไม่เป็นไรพี่
เลยอยากให้มันรู้โอ้ยเอาไปแอบไว้ไหน
เดี๋ยวผมไปนอนใต้เอ้ยใต้โต๊ะก็ได้อุ่นดี
ถึงเวลาเปิดสิบหกองศามันก็หนาวทั้งห้องอยู่ดีอะ
เอ้ยไม่เป็นไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปเยี่ยมบ้านผมแบบเวลาผมหลับเงี้ย
วันวันวันที่แบบเติมยาแอร์ใหม่แล้วโหยี่ห้ายังหนาวอ่ะ
เดี๋ยวมึงก็รู้เวลาเวลาคนอื่นหลับอะ เวลาแบบจะหลับกันท่ายังไงมึงจะแย่งกันไม่ได้จะหลับแบบท่าที่พี่โบ๊ทเลย <laughs> ยึดผ้าห่มเป็นคนเดียว
เฟิร์สเฟิร์สมึงอย่าพูด เห็นหลับมันเออหลับท่าแปลกมาหลายท่าแล้ว
ไอ้ของกูหลับได้ทุกสถานการณ์
ตั้งแต่บ้านพี่กายแล้วโหท่านี่อย่างนั้นนางแบบ
อ๋อไอ้ที่ขดตัวนะ
ไม่ใช่ไอ้ที่แบบเอาแขนมาตั้งแล้ว
ที่พี่ป้องลงอะนะที่พี่ป้องลงนั้นบ้านพี่โบ๊ท
เออแต่เวลา
ไม่ไม่บ้านพี่กายมันก็นอนงั้น
ไม่ไปไป ไปบ้านพี่กายมันก็นอนแปลกเฟิร์ส
บ้านพี่ไก่ผมนอนตอนไอ้ไอ้คุณนอนขดไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่มีมีมี
เหรอ
ท่าที่ป้องลงอ่ะ
จำได้ว่านอนขดอย่างเดียว
เอาง่ายๆทุกสถานการณ์อ่ะเออเฟิร์ส
ถ้าพี่ป้องลงนั่นบ้านพี่โบ๊ทอันเดียวเลย ไม่มีบ้านพี่ไก่บ้านพี่ไก่ไม่พี่โบ๊ทพี่ป้องไม่ได้ถ่าย
ตัดทะลุและพนิธิพานไอ้เหี้ยไอ้พองแม่งโคตรโคตรแกล้งน้อง ไปอุ้ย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  ออกไม่ได้ โอเค
Trio, trio, trio.
ไปครับ ตอนนี้อยากจะเจอชายนี่จังเลย
มันแปลกตรงไหนว่านอนท่าอย่างนั้น ผมไม่เข้าใจ
มันแปลกไง
มันมันไม่แปลกนะเพราะว่าผมเจอมาหลายคนนะที่นอนอย่างนั้นอะ
ไม่พี่พวกพี่เพิ่งเจอไง <laughs> พี่พวกไอ้ป้องกับเจอเฟิร์สคนแรกเลย
เหมือนเหมือนแบบออกสังคมกันน้อยอะทั้งทั้งที่ออกเยอะกว่าผมอะ
เอาสังคมกันน้อยมึงนอนแปลกสุด รวมๆกี่คนเนี่ยมีมึงคนเดียวที่นอนท่าแปลกๆ
ไม่ก็คือแบบปกติเวลาผมนอนผมจะนอนอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าแบบ
อ่า
มันเอาแขนมากันไว้เอาแขนมันแบบหนุนนะหนุนแขนนะนอนหนุนแขนตัวเองง่าย
เอาง่ายๆครับถ้าถ้าใครคิดภาพไม่ออกคิดภาพพระพระนอนอย่างนั้นนะครับ
ๆมันก็เลยออกมาเป็นท่าอย่างนั้น
พานอน
ก็น่ะก็บอกแล้วว่าแบบมันมันมันไม่แปลกตรงไหนเลย
ใช่ท่านั้นเป๊ะเลย
เขาเรียกว่าแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่คนจริงๆมันอยู่มันอยู่ที่คนเว้ยแล้วแต่คนอ่ะคือบางคนมันก็นั่งหลับบางคนมันก็นอนหลับแต่เฟิร์สเนี่ยเป็นคนที่แบบนอนตรงไหนก็ได้อ่ะ
เออ ใช่นอนไหนก็ได้เพราะว่าเวลาปกติผมก็นอนตรงไหนก็ได้คิดเอาอะฝนตกฝไอแบบแดดออกฝนตกอะไรเงี้ยผมนอนได้หมดอะ
จะนอนตรงไหนก็ได้อ่ะ
เพราะว่าผมเคยนอนมาหมดทุกสถานการณ์แล้ว
คือ อารมณ์เหมือนว่าเป็นคนที่นอนอ่ะคือแบบอะไรก็ได้คือกูขอให้ได้นอน
ใช่ถึงเวลาง่วงจริงๆก็ขอให้ได้นอน
โนบิตะนี่หว่าอย่างนั้นอะ ว่าไงโนบิตะ เอาของวิเศษไหมเอาไปทำพังอีกไหม
เฟิร์สเสกไม้หน้าสามฟาดสักที
ไม่อะเดี๋ยวพอเจอตัวจริงค่อยจัดการแม่งเลย
เดี๋ยวทีเดียวเลยอะ
ทีเดียว
เฮ้ยใจเย็น
โดนหนักแน่เดี๋ยวเจอพี่ป้องอีกคนนึง
ๆพี่ป้องนี่วิ่งตกแข้งเลย
เดี๋ยวลุมเดี๋ยวกูลุมแน่ <laughs> พี่โบ๊ทพอยัง
เออจบจบเปิดจบคิดเลย อ่า เดี๋ยว part หน้านะครับเราจะมีเรื่องเล่าของเติ้ลมาให้ฟังครับผมว่าเติ้ลมันทำอะไรที่หอป้องนะครับ อย่าลืมติดตามกัน part หน้า
<laughs> ถึงผมไม่อยู่แต่ผมก็รู้สถานการณ์หมดแล้ว
โอเคผมก็ไอ้ป้องก็จะเล่าให้เฟิร์สฟังวันที่เฟิร์สไปช่วยยกของให้ป้อง
ใช่ที่ไปมา
เออก็ โอเคผมเมื่อเจอใหม่ part หน้าผมก็อย่าลืมกด subscribe ช่องเฟิร์สกับช่องช่องน้องเติ้ลด้วยนะครับผมอยู่ใต้ description เลยวันนี้เรามาเวลออกนะเกือบ เดี๋ยว part ได้ได้เหลือมาร้อยห้าสิบกว่าตัวละร้อยห้าสิบกว่าตัวก็ได้จะ
part หน้าอาจจะจับได้แล้วอะ <laughs> ถ้าเกิดเราเล่นนอกเวลาบ้างนิดหน่อยนะ
เออนะครับผม โอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้าผมสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับวู้